เห็นเราเดินทางมาให้เป็นพยานให้กับพี่ดิว
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเรื่อง
ใช่
จริงๆเหตุการณ์บนเรือวันนั้นมันเป็น
เหตุการณ์เป็นยังไง
อืม
คือจริงๆ อันนี้ยินตอบในส่วนที่ยินเห็นแล้วก็ยินรับรู้แล้วกันนะคะ
อืม
ก็คือ ยินเป็นหลักฐานเป็นพยานในเรื่องของการทำร้ายร่างกายอันเนี้ยได้เลยเพราะว่ายินอะยืนคุยกับพี่ดิวอยู่
อืม อืม
ตรงเคาน์เตอร์บาร์มันจะมีเก้าอี้ stool สูงๆอะวางอยู่ประมาณ 4-5 ตัว
อืม
และทีเนี้ยยินกับพี่ดิวก็คือยืนกันระยะเหมือนแบบอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนี้แล้วก็มีเก้าอี้อะคั่นอยู่แค่ตัวเดียวก็คือยืนคุยกันแบบนี้เลย แล้วจังหวะที่มีคุณกลอยใจใช่ไหมคะคือวิ่งเข้ามาต่อยก็คือจังหวะนั้นน่ะยินไม่เห็นเขาที่วิ่งเข้ามาแต่ว่าเพราะว่าพี่ดิวอะหันบังอยู่
อืม
แต่ว่าจังหวะที่พี่ดิวล้มปุ๊บแล้วเขากระแทกเก้าอี้มาชนเรา
ทนายมารับแล้ว
อืม
แล้วยินก็คือรับตัวพี่ดิวข้างหลังแบบเนี้ยคืออันเนี้ยรับได้เพราะว่า
อืม
เขาอยู่ใกล้เรามากแล้วทีเนี้ยพอจังหวะที่พอพี่ดิวล้มลงอะ เราก็มองเห็นเขาว่ามือเขาอะคือกำปั้นอยู่แบบนี้
อืม
อืม
อามือเขากำปั้นอยู่แล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยแสดงว่าต้องมีการแบบชกกันแน่นอนไม่งั้นพี่ดิวจะหงายหลังมาได้ยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้ยืนแบบยืนชนอะไรเลย
อ
อืม
ค่ะ
อืย่างหลังจากนั้นแล้วมันเป็นยังไงต่อไหมคะมีใครอย่างตัวเขามีการพูดคุยหรืออะไรกันต่อไหมคะ
ม
เรื่องการพูดคุยหลังจากนั้นก็คือเหมือนต่างคนก็คุณกอยใจก็คือวิ่งไปทางหัวเรือแล้วก็
อืม
เรื่องที่แฟนคุณดิววิ่งไปทางไปช่วยคุณกอยใจเนี่ยอันนี้ไม่เห็น
อืม อืม
ใช่อันนี้ไม่เห็นเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบกังวลว่าพี่ดิวเป็นอะไรหรือเปล่าก็ถามเขาแบบเฮ้ยพี่ดิวเจ็บหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องไปหาหมอหรือเปล่า
อืม อืม
อือหือ
แล้วอย่าง
ตอนนั้นเรางงไหมครับว่าทำไมอยู่ดีมันเกิดเหตุการณ์ที่
ใช่
เออ
ก็งงนะคะเพราะว่าจริงๆอะเรื่องราวมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยจริงๆคืออย่างจังหวะที่แบบว่าเหมือนตอนอยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ยก็คือแค่คุยกันแล้วพอดีว่าคุณเบลอะเดินผ่านหลังแล้วเขามาได้ยินแต่จริงๆอะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดจาทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเจตนาเลย
อืม
อืมอืม
เหมือนเราแค่เหมือนพี่ดิวเล่าให้ฟังเฉยๆแบบว่าเออรู้จักคนนี้ไหมเพราะว่าในงานอะยีรู้จักแค่เจ้าของวันเกิดแล้วก็มีพี่ดิวจริงๆยีไม่รู้ด้วยว่าพี่ดิวจะมาพอเห็นหน้าเลยแบบอ้าวพี่ดิวมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเพิ่งรู้ว่าคุณเซบาสเตียนรู้จักกับเจ้าของวันเกิด
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ก็เลยโอเคยินก็เลยนั่งอยู่กับพี่ดิวสอง
อืม
อืมอืม
คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนที่ดิวโดนทำร้ายเราได้ถามไหมว่าดิวอาการเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนไหมหรือว่ายังไง
อืม
ยินเห็นเขามีรอยแดงก็ถามนะคะว่าแบบเอ้ยพี่ดิวเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ดิวบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรพี่แบบพี่โอเคอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
อืม
อารมณ์ตอนนั้นอารมณ์ดิวเป็นยังไงบ้าง
คือตรงหน้าใช่ไหม
อืม
พี่ดิวก็คงตกใจอะเขาก็เหมือนช็อกๆพูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบขนาดยีนยังตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยพี่ดิวเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบมีคนมาทำอะไรอย่างงี้กับพี่ได้อะ
อืมเพราะหลังจากนั้นตามข่าวเขียนบอกว่าหลังจากนั้นก็มีการต่อยกันอีก
เออ
อืม
ที่ตรงแถวหัวเรือ
โอ๊ยอันนี้ไม่รู้ไม่น่ามีนะคะเพราะอันนี้ยีนไม่เห็นไม่ตอบดีกว่ายีนไม่เห็นตรงนี้เนาะ
อือหือ
จริงๆอย่างก่อนหน้าที่เขาจะมีการทะเลาะกันเนี่ยเหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังเนาะว่า
ค่ะ อืม
มีการด่ากันอะไรบนรถบน
บน
มีการ
เรืออะไรอย่างเงี้ย
เรือ
ด่าไหมถ้าในส่วนที่
อืม อืม
ยินตอบของพี่ดิวแล้วกันเนาะคือพี่ดิวไม่ได้ด่า
อืม อืม
คุณเบลโดยตรงคือเหมือนเขาเล่าเรื่องให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็คือ
อืม
ยินรู้จักพี่ดิวมานานเนาะพี่ดิวเขาก็จะเป็นคนพูดจาตรงๆอะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะไม่ได้แบบ
อืม
ซึ่งบอกให้มองตรง
พูดจาหวานๆหรือพูดจาดีๆอะไรอย่างเงี้ยแกก็แค่เล่าให้ฟังว่าเออคนนี้นะเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่
อืม อืม อย่าง อย่างคำพูดที่เขาบอกเหมือนกับบอกว่าด่าพ่อเขาหรือว่ามีการเหยียดเพศสภาพของ
เขาก็ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าในเรื่องของคุณพ่อพี่เบลเลยนะคะไม่ได้ด่าเลย
แฟน อืม อืม กับการเหยียดเพศเขาได้มีพูดไหม
เหยียดเหรอเขาก็ไม่ได้พูดเหยียดอะไร
อืม
แสดงว่าในวงที่เราสนทนากันและตอนที่เขาเดินมาเฉียดคือไม่ได้พูดถึงการเหยียดไม่ได้พูดถึงเรื่องพ่อของอีกฝ่ายเลย
ใช่ ไม่ค่ะไม่มีไม่มี เพราะพี่ดิวแค่พูดว่าอะไรนะบอกว่ารู้จักคนชื่อเบลไหมหนูก็เลยบอกว่า
อืม อืม
หนูไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแค่เคยเห็นข่าวเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพี่ดิวเขาก็เลยเล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่า
อืม
อืม
นิ้งก็แบบคือคนไหนคือคนที่ชื่อเบล
อืม
เขาก็บอกว่าคนที่มากับแฟนแฟนที่เป็นทอม
อืม
พี่ดิวเขาพูดแค่นี้
อืมอืม อืม
ไม่ได้เหยียดเลย
อย่างส่วน
เพราะอีกฝ่ายบอกว่าดิวพูดทั้งเหยียดและพูดทั้งด่าถึง
เออ
ด่าพ่อเออ
คุณพ่อเขาตรงนี้รู้สึกยังไงเพราะทั้งที่เราก็นั่งคุยกับพี่ดิวอยู่
อืมๆ
ก็ไม่มีการเหยียดอะไรนะคะ
คือเราเองก็ยืนยันว่าตอนนั้นคือดิวไม่ได้ด่าอะไรไม่ได้ตะโกนอะไรเนาะ
ไม่นะ ไม่ไม่ได้ด่าไม่เลยไม่มีการชี้หน้าด่าไม่มีการลุกขึ้นยืนเลยเพราะจังหวะที่พี่ดิวนั่งอยู่ตรงโต๊ะอะแล้วพอดีว่าเหมือนพี่เบลอะเดินผ่านหลังพี่ดิวแล้วได้ยินพอดีแล้วทีเนี้ยพี่เบลเขาก็เลยเหมือนหันมาแบบมาด่ากลับแล้วพี่ดิวเขาก็ทำหน้างงๆแบบ
อืม อืม
อะไรเหรอ
อืม
คือมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจังหวะนั้นก็คือพี่ดิวก็คือไม่ได้ด่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยงงว่าแบบอ้าวแล้วทำไมต้องหันมาตวาดใส่ฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จริงๆอย่างส่วนตัวเราก่อนหน้าเนี้ยมีทราบข่าวบ้างไหมว่า2คนนี้เขาอาจจะมีปัญหาหรือมีทะเลาะมีอะไรกัน
อืม
อืมก็ไม่มีนะคะเพราะพี่ดิวก็ไม่ได้พูดว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อน
อืมอืม
ใช่
แล้วหลังจากเกิดเหตุเราได้มีการคุยส่วนตัวกับพี่ดิวบ้าง
ส่วนตัวกับพี่ดิวไหมก็ถามแค่ถามอาการว่าพี่ดิวเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเจ็บเจ็บหรือเปล่าเขาก็บอกอ๋อพี่แบบไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
ค่ะ
อย่างวันนี้มาเป็นพยาน เรา
พี่ดิวเขามีความกังวลยังไงบ้างหรือเรามีความกังวลยังไงบ้าง
เขา
กังวลยังไงบ้างก็กังวลในเรื่องของแบบคือจริงๆเคสเนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่ได้มีอะไรเลยอะไรเงี้ยก็กังวลในเรื่องของแบบจะมีการแบบหลังเขาเรียกว่าหลังไมค์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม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 
อื
อืม
ค่ะ
ตรงนี้คุณทนายหนักใจไหมครับผมก็ถามเพิ่มหนักใจกับกรณีไหมเพราะ
เดี๋ยวพูดทีเดียวเลยเนาะ
เนาะได้
อืม
ก็
เออ
สิ่งที่ยีนพูดก็โอเค
ค่ะ
ว่า
อืม
เรื่องกรณีมีการเหยียดไม่มี
ไม่มีค่ะ
นะครับที่คุยกันไม่มี
คือเราคุยเล่นกันมากกว่ากับพี่ดิวไม่มี
อืม
ครับเพราะว่า
การแบบด่าเหยียดเลย
ทางดิวเองเนี่ยก็ เคารพ นับถือญาติผู้ใหญ่ก็คือ
คุณพ่ออีกฝ่ายหนึ่ง
คุณพ่อของคุณเบล
อืม
อืม
ก็รู้จักเป็นครอบครัวที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
อืม
นะครับ
อืมอืม
กรณีที่สองกรณีมีการเหยียด เพศไม่มีสอบถาม
อืม
อืม
แล้วถามทั้งต่อหน้า
อืม
ค่ะ
ยีนเลยไม่มี
อืม
อืม
เพราะว่าเขาอยู่ในวงการบันเทิงจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทอมดี้กระเทยอะไรมันทั้งหมดอ่ะนะ
แล้วอย่าง
เพราะพี่ดิวเขาก็มี
อืม
ก็แค่ว่าก็มีความเคารพความเป็นคนเท่ากัน
เพื่อนแบบนั้นใช่ใช่ใช่ค่ะมีเพื่อนที่
อืม
ไม่มีนะครับ
อืม
แล้วก็ ดูแลไม่มี
อืม
อืม
คนละเรื่องกับสิ่งที่พูด
ที่ข่าวออก
ค่ะ
มานะครับ
มา
เออ
ฉะนั้นดิวเขาเองก็ไม่อยากจะพูดให้สัมภาษณ์อะไรเยอะ
อืม
เพราะพูดไปแล้วเนี่ย สำนักข่าวอาจจะไปเปิดเป็นประเด็นเชื่อมโยงถึงกัน
อืม
อืมค่ะ
นะครับ ทำให้มีปัญหาเยอะทีนี้ก็มาวันนี้ก็มาให้การ
อืม อืม
ก็พูดในส่วนของที่เกี่ยวกับคดีจริงๆว่ามันเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกัน
อืม อืมอืม
ไม่สาหัสแค่ไหนแค่นั้นแล้วก็คุณยีนเองก็ขอบคุณที่มา
เป็นพยาน
ยินยอมมาเป็นให้การซึ่งก็ เท่าที่ฟังสัมภาษณ์ก็
ค่ะ
ตามความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะสักพักก็คงจะให้การกับตำรวจอย่างนั้น
อืม
อืม
นะครับว่าไม่มีเหตุการณ์อย่างที่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งพูด
อืม อืมอืม
อืมอืม
นะครับ
อย่างวันนี้
ถ้า
มาแจ้งข้อความในคดีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีเรื่องเดียวก็คือ ทำร้ายร่างกาย
อืมอืม
ไม่เกี่ยวกับคุณเบล
อืม
อืม
แต่คุณเบลอาจจะเป็นมูลเหตุให้เกิดเหตุนี้ขึ้นเท่านั้นแต่เขา
อือหือ
อืม
ไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหานะครับเรื่องนี้เราก็เอากันตรงไปตรง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มานะครับ
ใช่
อืม
เป็นผู้ต้องหาก็คือคุณกลอยใจหรือว่าชื่อจริงผมจำไม่ได้
อ่าอ่า
อือหือ
คือเป็นเพื่อนสาวเขาอะนะครับ
อืม
อ่าอ่า
นั่นแหละ
อืม ถ้าฟังจากที่ยีนเล่าเมื่อกี้อาจจะมองว่าเป็นเรื่องการเข้าใจผิดได้ไหม
อ่าก็เป็นไปได้ค่ะ
เขาจะเข้าใจยังไงเราไม่ทราบแต่ว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็วันนี้พยานมาเขาเห็นเหตุการณ์อย่างนั้นส่วนจะทะเลาะ
<laughs> อันนี้ใช่ใช่ ใช่ค่ะเห็นแบบนั้น
อืม
มีปัญหาหรือเขาคิดกันยังไงหรือว่า
ทะเลาะกันยังไงอันนี้ไม่รู้
อืม
มองตาแล้วมองว่าเป็นคนเหยียดไงซึ่งสอบถามก็ให้การกับตำรวจไปอย่างนั้นว่าไม่มีข้อความเป็นการดูหมิ่นบุพการีไม่มีข้อความในกรณีที่เป็นการเหยียดเพศ
อืม
อืม
นะครับ
อืม
จริงๆจริงๆ
เดี๋ยวสักพักต้องขอตัว
ค่ะ
จริงๆดิวซีเรียสไหมครับเครียดไหมครับเพราะที่ผ่านมาค่อนข้างโดนโจมตีเยอะแต่ดิวก็อยู่เฉย
อืม โจมตีเยอะอืม
ถ้าเราอยู่ในหลักการที่ถูกต้อง
เราไม่ได้ทำแบบ
เราก็ไม่ได้ต้องกังวลอะไรนะทำไปตามกฎหมายทุกกรณีทนายจะทำไปตามเรื่องไหนมีการดูหมิ่น นำสู่เข้าระบบคอมพิวเตอร์ทนายก็จะดำเนินคดีหมิ่นประมาทซึ่งแจ้งไปหนึ่งเรื่องแล้วที่ปอท.
อืมค่ะ
ๆอืม
เรื่องไหนมีการ สื่อสัมภาษณ์แล้วพูดในทางเสียหายสื่อเอาไปเผยแพร่ เราก็ดำเนินคดีซึ่งจะแจ้งอีกคดีหนึ่งที่อาจจะเป็นกองปราบหรือว่าฟ้องคดีเอง
อืม
นะครับในส่วนของผู้โพสต์ถ้าเป็นแฟนคลับ เป็นแฟนเป็นทีมของฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าพูด
อืมอืม
สนับสนุนเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ว่าแต่ถ้าไปให้ความเห็นในทางให้ร้ายทำให้เขาเสียชื่อซึ่งไม่เป็นความจริงเราก็ดำเนินคดี ก็ไปตามขั้นตามตอนของกฎหมาย
อืม อืม
ฉะนั้นดิวถึงไม่ต้องการออกมาพูดให้มันเป็นประเด็นมากนะครับ
อืมอืม
ทำไปตามกฎหมาย
อืม
ถามว่ากังวลไหมมันก็กังวลในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเรื่องนี้มันถึงเนื้อถึงตัว
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็เรามองว่าคู่กรณีของเราเนี่ย
อืม
ก็ลักษณะตามที่ปรากฏอยู่
อืม
อันนั้นก็สังคมไปพิจารณาเองนะครับเท่านั้นเอง
อืม
อืมอืม
แสดงว่าวัน
ก็เราจะดำเนินคดีอย่างเดียวเราจะไม่ออกมาให้
อ่ะ
อ่ะ
สัมภาษณ์อะไรให้เยอะนะครับ
แสดงว่าวันนั้นปอทไปแจ้งความคือแจ้งความเอาผิดกับเบลที่เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
คือหมิ่นประมาท
มีเบลครับกับ
แล้วคนที่เข้าไปเมนที่เขาโพสต์ใน
นะ มี
IG Story ด้วยไหมครับผม
ผมมอบข้อมูลให้ทางปอทเนี่ยก็เป็นในส่วนของว่าคนโพสต์สนับสนุนซึ่งมีคนติดตามเป็นล้านเป็นอะไรแล้วเอาไปแสวงลักษณะแสวงหาประโยชน์
อืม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 
ผมก็ให้ทางปอทนี้ได้ยืนยันตัวตนว่า
อืมอืม อืมอืม
ไอจีชื่อนี้ หรือว่าขับเฮาถ้าคุณไปเนี่ยคุณพูดธรรมดาไม่ได้แต่พูดเสียหายดำเนินคดีหมด
อืม
อือ
ครับ
อืมแสดงว่าทางเรามีหลักฐานหมดแล้ว
หือ
มีหมดแล้วครับมีหมด
อันนี้จะเอาให้สุดหรือว่าจะต้องไกล่เกลี่ยกันไหมครับหรือว่ายังไง
ก็แล้วแต่กระบวนการยุติธรรมนะครับศาลให้ไกล่เกลี่ยก็ยินดีนะครับ
อืมอืม
เอาไป
พี่ดิวฝากข้อความอะไรไว้ให้ทางทนายได้ช่วยพูดไหม
คือสิ่งที่พูดคือว่า ทนายพูดไปแล้วก็คือว่าไม่อยาก ออกมาพูดสัมภาษณ์ ให้มันเป็นประเด็นอีกเยอะเพราะว่าพูดแล้วเอาไปต่อเป็นประเด็น
อืม
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รออยู่ว่าเราจะพูดอะไรไปดังนั้น
อืม
อืมอืม
ทนายบอกให้หยุดดีกว่า
อืมอืม
อืม
แต่จะพูดทีเดียวเมื่อดำเนินคดีขั้นสุดคือ คดีนี้มันอาจจะมีทำถึง 4-5 คดีจะมาพูดตอนท้ายเลยว่าทำอะไรไปบ้าง
อืม อืม
ถูกกระทบกระเทือนจิตอะไรบ้างและทำอะไรไปบ้าง
อืม
อืม
และสื่อไหนโดยเฉพาะสื่อเนี่ยต้องขอโทษด้วยที่ว่าไม่ได้ต้องการหลบ อะไรทั้งสิ้นแต่ว่าไม่อยากให้ อีกคู่กรณีอีกฝ่ายนึงเอาเป็นประเด็น
อืม
อ
นะครับมันทำ
อืม
ืม
ให้เกิดความเสียหาย
อืม
นะครับก็จริงๆก็อยากจะให้ข่าวเลยแหละแต่พูดแล้วก็วันนี้ก็ยีนเขาก็พูด
อืม อืม
สื่อสารได้ ตรง
อืม
ตามเหตุการณ์เพราะเขาอยู่ด้วยกัน
อืม
นะเขาเห็นเหตุการณ์ด้วยกัน ดิวอยู่ในฐานะที่ผู้ถูกกระทำแต่ยีนเขาเห็นในฐานะผู้เห็นผู้ดูซึ่งเหตุการณ์ตามนี้แล้วก็มันสอดคล้องต้องกันตาม
ค่ะ อืม
อืม
นั้นนะครับ
อันนี้ต้องแบ่งเป็นสองคดีถูกไหมครับผมที่ปอทหนึ่งและที่นี่หนึ่งคดี
อืม
ที่นี่หนึ่งแล้วก็จะมีกองปราบที่ว่าเขาไปพูดกับอมรินทร์
อ่าอ่า
พูดสัมภาษณ์ที่อมรินทร์เลยนั้นมีลักษณะข่มขู่ว่าจะ
อ๋อ จ้ะ อืม
ฆ่าให้ตายหรืออะไรนั่นนะนั้นทนายในส่วนของทนายนะครับ
อื มอันนั้นอ๋อนั้นกำลังรออยู่เหมือนอีกหนึ่ง
แล้วทนายก็จะ
ท
คดี
เดินทางไปที่กองปราบอีกในวันต่อ
ำครับ
อืมอ
ไป
ทำครับทำ
วันไหนพอจะบอกได้ไหมคะคุณทนาย
ืม
เดี๋ยวแจ้งครับอันนี้กองปราบแจ้งเพราะว่าเราจะให้ทีเดียวว่าเรามีคดีอะไรบ้าง
อ่าอ่า ได้จ้ะ
นะครับไม่ใช่ออกมาพูดหลายเรื่องพูดแล้วพูดอีกนะทีเดียวพูดทีเดียวให้มันจบนะครับ
อื ม